สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆ FC เนาะจ้ะมื้อนี้แอดมินกลับมาให้แนวทางคือเก่าเนาะแต่ก่อนจะรับชมแนวทางกับคำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองกะแนวทางเขาหรือหลุดจังใดผิดพลาดประการใดแอดมินกะกราบขอโทษขออภัยเนาะสำหรับพี่น้อง FC ที่อยากทักทายพูดคุยกับแอดมินกะไปในช่องใน Facebook นะจ๊ะ Facebook แอ๋ว ชาแนล ก็ตามชื่อช่องได้เลยเนาะเพราะว่าแอดมินก็บ่ได้สร้างกลุ่มขึ้นมาเนาะจ๊ะแต่ถ้าพี่น้อง FC เพิ่นอยากทักทายส่งกำลังใจให้แอดมินกะไปทาง Facebook เลยเนาะจ๊ะ Facebook แอ๋ว ชาแนล เนาะก็ตามชื่อช่องได้เลยเนาะ เดี๋ยวเราก็มาเบิ่งผลกันก่อนนะจ๊ะก่อนเราจะไปรับชมแนวทาง วันที่ 30น้อยเฉพาะกิจ 051 กับ 13 051 51 เข้าเด่น 1 วิ่งรูดมาตัวเจาะเนาะจ๊ะตัวเน้นได้ 15นะจ๊ะส่วน 13 13 เข้าเป็นเด่นเนาะเด่น 1 วิ่งรูด ส่วนน้อยพิเศษ 594 594 ไม่มาเนาะหลุดไป 55 ก็หลุดน้อยปกติ 914 914 เข้าเป็นเด่น 1 วิ่งรูดนะจ๊ะตัวเจาะไม่มา 98 เข้าเป็นเด่น 8 วิ่งรูดเนาะ ตัวเจาะก็ไม่มาเนาะจ๊ะเนาะ VIP 108 108 เข้าเด่น 1 กับเด่น 8 เนาะเด่น 1 เด่น 8 วิ่งรูด 49 49 หลุดนะจ๊ะ สรุปนะจ๊ะฮานอยมัดรวม4น้อยเข้าเด่น 8 1 วิ่งรูดเนาะตัวเจาะมาแค่คู่เดียวเนาะจะมาน้อยเฉพาะกิจ 15 ตัวเน้นเนาะ ส่วนวิ่งรูดนะจะวิ่งรูดเข่าน้อยเฉพาะกิจเนาะวิ่งรูด 1 ส่วนน้อยปกติวิ่งรูด 1 กับ 8 ส่วน VIP วิ่งรูด 1 กับ 8นะจ๊ะเนาะวิ่งรูดเข่า3รอบนะจ๊ะกะยินดีกับสายวิ่งรูดเฮานะจ๊ะกะเข่า3รอบเนาะจ๊ะเนาะตัวจอเฮาก็มาแค่คู่เดียวส่วนเลขตารางเนาะจ๊ะเลขตารางเฮากับเข้า ส่วนเลขตาราง5เนาะ5มา2ไม่มา6ก็ไม่มาเนาะจ๊ะเนาะ7ไม่มาเข้าแค่ตัวเดียวเนาะจ๊ะเนาะส่วนในตาราง เราก็ลุ้นต่อตามต่อของวันที่31นะจ๊ะ สำหรับแนวทางมีเขามีรูดเนาะปาปนกันไปกะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะจ๊ะ ถ้ามีตัวมักตัวชอบก็ค่อยตามบ่มักกะ เลื่อนผ่านเนาะเพราะว่าแนวทางที่แอดคำนวณได้เนาะอาจจะเข้าบ้างเนาะจ๊ะหลุดบ้างกะปะปนกันไปเนาะจ๊ะพี่น้องจ๋า สำหรับแนวทาง วันที่31นะจ๊ะ ให้เด่นที่7กับ5เนาะ7กับ5 7กับ5วิ่งรูดนะจ๊ะส่วนตัวเจาะ71 73 76 78 53 56 57 58เนาะ เบิ่งแล้วมีตัวมักตัวชอบกะ จดได้แคปได้เลยนะจ๊ะ ส่วนเลขตารางนะจ๊ะเลขตารางแอดมินให้8ให้3ให้6ให้1เนาะ สายวิ่งรูดนะจ๊ะวิ่งรูดได้หรือว่า จะเอานำไปจับเป็น2ตัวได้เนาะ2ตัวก็อย่าลืมไปกลับนำนะจ๊ะเน้นไปกลับให้นำเนาะ ส่วนตัวเน้น17 56 58 78อันนี้ก็เป็นความชอบส่วนตัวเนาะจ๊ะแอดมักเองก็ถ้าบ่มักบ่ชอบก็เบิ่งเป็นตัวอื่นได้เนาะเพราะว่าแอดมินให้เด่น7กับ5ถ้ามีตัวมักตัวอื่นก็เอาไปจับใส่ได้เนาะจ้ะเนาะ สำหรับแนวทางฮานอยมัดรวม4น้อยนะจ๊ะมีตัวมักตัวชอบก็ วิเคราะห์เอาเนาะขอให้รวยๆปังๆกันทุกๆคนนะจ๊ะไว้พอกันคลิปหน้าแนวทางหน้า สวัสดีค่ะ